คืออยากให้คนที่เข้ามาค่ะ หนูต้องเตรียมใจไว้นะว่า ถ้าหนูติดเข้าไปอ่ะจริงๆหนูอยากจะให้ทุกคนนะคนที่เข้ามา จิตใจอ่ะต้องแข็งมากๆ ต้องแข็งมากๆนะทุกคน
ไม่ แม่คิดว่ามันไม่ต้องแข็งเพียงอย่างเดียวมันอาจจะมีลูปการขึ้นการลงบ้าง่ตาม
แต่ ใช แต่ว่า
เขาเรียกว่าตามสถานการณ์ต่างๆไม่ได้บังคับว่าทุกคนจะต้องแบบอย่างที่ว่าแบบมีใจเกินร้อยในที่นี้หมายถึงว่าใจหนูต้องสู้ใจสู้เกินร้อยแต่ไม่ได้หมายความว่าหนูเสียใจไม่เป็น
ต้องมีการไว้ ไม่ใช่แบบนั้นนะ
หนูท้อไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่ามันก็มีบ้างแต่ว่าทาง BNK เขาจะคอย support อยู่แล้ว ดูแลความรู้สึกแล้วอีกอย่าง ในรุ่นแต่ละรุ่น เขาก็จะเหมือนรุ่น11อย่างเงี้ยก็จะมีกลุ่มเพื่อนใช่ไหมลูกกลุ่มเพื่อนกลุ่มพี่กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยที่คอยแบบ support เป็นกำลังใจให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านว่าเดนโคทารุเห็นไหมแม่หนูบอกแล้วว่าอะไรเดนแดนดันนะเนี่ย
ไม่เลย
อ่านแค่คาหน้าเฉยๆแต่ที่เหลืออ่านถูก
ลูก เป็นของขวัญสำหรับวาว่าแบบ มากมาย
อืม
ขอบคุณทุกๆคนค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทั้ง
โอ้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่รักและก็เอ็นดูวาว่า ความเป็นแม่ก็ ปลื้มนะคะ ถ้าน้องทำอะไรผิดพลาดก็ ต้องขออภัยนะคะในบางสิ่งบางอย่างเนาะเราไม่ได้ว่าจะ perfect ซะเสมอไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ พูดคุยหรือบอกกล่าวกันได้นะคะ